หลักฟิสิกส์ของครูใช้กับสะพานบ้านผมไม่ได้ เมื่อสะพานบ้านนักเรียนไม่ใช่ safe zone ของครู เมื่อบ้านนักเรียนไม่ใช่ safe zone สำหรับอาจารย์ อาจารย์พยายามแล้ว สู้แล้ว แต่สะพานสู้กลับหนักมาก ถึงแม้จะใช้หลักฟิสิกส์มาช่วย แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์โดยผู้ใช้งานบน ติ๊กต๊อก ครูฟิสไซโดยคุณครูได้อัปโหลดคลิปสุดฮาในการที่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในการเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยครูได้บรรยายว่าเมื่อครูไปเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยในคลิปที่ได้เห็นว่าคุณครูพยายามที่จะก้าวผ่านสะพานไม้ที่ค่อนข้างมีความชำรุดเพื่อที่จะไปเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยก่อนที่คุณครูจะข้าม คุณครูได้มีการใช้เคล็ดลับหลักการทางฟิสิกส์ในการถ่ายเทน้ำหนักไปที่คานไม้เพื่อเป็นการพยุงตัวเอง ขณะข้ามสะพาน แต่สุดท้ายก็ยังไม่รอดสะพานหักลงกลางทาง ลงน้ำไปเลยหนึ่งกลุ่ม หลังจากคลิปฮาเขาได้ถูกแชร์ออกไป ก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปสุดไวรัลที่มียอดผู้รับชมมากกว่า 1.5 ล้านครั้ง ภายในเวลา 1 วัน รวมไปถึงยังมีคอมเมนต์อีกมากมายที่เข้ามาขำในความทุลักทุเลสู้ชีวิตของคุณครูในการข้ามสะพานไม้ ไม่ว่าจะเป็นนี่สิประสบการณ์มีค่ากว่าความรู้ นักเรียนเขาทดสอบความสามารถครูฟิสิกส์ว่าจะคำนวณการข้ามสะพานนี้ได้หรือไม่ รวมถึง อาจารย์ลงน้ำตั้งแต่สะพานยังไม่หักแล้วครับ ผมได้ดูคลิปแล้วเป็นคลิปสั้นๆ สั้นมาก แต่ครูนี่กรุบลงไปต่อหน้าต่อตายายแล้วก็บรรดาน้องหมา